จ๊ะเอ๋ ออกรถวันนี้เพียง สองพัน บาทเท่านั้น สองพัน บาทเอารถไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโออีกแล้วนะคะ โอนิสสันแห่งนิสสันชอยวันนครปฐมนะคะสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้โอจัดโปรพิเศษกับรถกระบะตอนเดียวนะคะ เอาไปทำมาหากินกันได้เลย ออกรถเพียง สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองพัน บาทนี้ได้อะไรบ้าง รถเราสวยแค่ไหนมาชมกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ออกรถใช้เงินเพียง สองพัน บาท สองพัน บาทนี้โอซับดาวให้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มๆเลยนะคะ และของแถมครบด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจจะเอารถไปทำมาหากินกันแบบจุกๆไปเลย ติดต่อออกมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ